ฉีดไม่ถึงชั่วโมงเพลี้ยไฟตายคาดอกนะปังมากคุณนะลูกค้าขอบคุณรีวิวมากเลยค่ะเซมิดานะยาเพลี้ยตัวแรงขวดนี้เลยค่ะ ชื่อสารสามัญว่าอิมิดาโคลพริดลูกค้าคือยากลุ่ม สี่ เอ นะขวดนี้ค่ะ จำง่ายลูกค้าถ้าเป็นยากลุ่ม สี่ เอ นะ ให้รู้เลยว่าเขาเก่งทุกเรื่องเพลี้ยแมลงหวี่ขาวนะเขาจะตรงจุดเรื่องนี้ค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นตัวที่แรงนะตัวสารเขาจะเข้มข้นพิเศษด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถสังเกตได้เลยถ้าชื่อสารสามัญว่าอิมิดาโคลพริดนะ สูตรน้ำทั่วไปเนี่ยเข้มข้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูข้างขวดได้เลยค่ะคุณนะเป็นตัวแรงพิเศษนะแต่เข้มข้น สามสิบห้า เลยค่ะ ออกได้ไวกว่าเดิมเนาะดูดซึมผ่านท่อน้ำลูกค้าจะทั้งป้องกันและกำจัดนะ โคตรเก่งเรื่องเพลี้ยนะรีวิวเพียบซากเพลี้ยเหมือนกันค่ะ เช่นพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอย เพลี้ยจักจั่นนะเพลี้ยไก่แจ้แมลงหวี่ก็เก่งลูกค้าแล้วก็คือสูตร เอส ซี นะลูกค้าก็คือเป็นเนื้อครีมได้หมดเลยเนาะทุกพืชทุกช่วงเราก็สามารถที่จะฉีดทาดอกได้นะบอกนะผมได้เลยค่ะ